สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์ปัญญาจารย์บทเจ็ดข้อที่ห้านะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคำตำหนิของคนที่มีสติปัญญาจากพระคัมภีร์หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับได้อ่านไว้ว่าฟังคำตำหนิของคนที่มีสติปัญญาก็ดีกว่าฟังเพลงของคนเขลาพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงสองวลีด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งคือฟังคำตำหนิของคนมีปัญญาวลีตัวที่สองก็คือดีกว่าฟังเพลงของคนเขลาถามว่าคำตำหนิของคนมีปัญญาเป็นยังไงตอนนี้เรามาดูด้วยกันก่อนนะครับเกี่ยวกับความจริงอันที่หนึ่งครับคำตำหนิของคนมีปัญญาเนี่ยนะครับเขาตำหนิเพื่ออะไรก็คือมุ่งให้เกิดปัญญาเป้าหมายแรงจูงใจของเขาถ้าเรามีการจะสังเกตในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดข้อที่ห้าเนี่ยนะครับคล้ายๆกันก็คือขอให้คนชอบธรรมตีข้าพระองค์ด้วยความเมตตาติเตือนข้าพระองค์น้ำมันดีอย่างนั้นอย่าให้ศีรษะข้าพระองค์ปฏิเสธเลยเพราะข้าพระองค์ยังอธิษฐานต่อสู้ความอาธรรมของเขาทั้งหลายอยู่ตอนนี้ได้พูดถึงคำติเตือนและแม้แต่ตีข้าพระองค์ด้วยความเมตตาสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเมื่อคนที่มีปัญญาทำเช่นนั้นเขาทำด้วยความเมตตาปรารถนาที่จะเสริมสร้างอีกฝ่ายหนึ่งให้เติบโตขึ้นเขาทำบนพื้นฐานของความรักเพราะความรักนั้นมีความเมตตาอยู่ด้วยแต่ปัจจุบันนี้เราจะสังเกตว่าเมื่อมีการตำหนิคนส่วนใหญ่จะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นักคำเตือนของคนที่มีปัญญาจะเป็นเหมือนน้ำมันอย่างดีให้กับคนอื่นดังนั้นเองเมื่อเราได้รับคำติเตือนจากคนที่มีปัญญาวงเล็บคนนั้นรักเราจริงๆเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งนะครับเราเองจะต้องไม่ปฏิเสธสองก็คือให้เรารู้สึกขอบคุณเขาและไม่ตอบโต้นะครับบางเรื่องเขาอาจจะแนะนำเราไม่ตรงกับความถูกต้องเท่าไหร่นักและไม่ได้รับผลที่ดีแต่สิ่งที่เราควรจะทำคืออะไรครับอย่าปฏิเสธที่จะขอบคุณเขาเพราะเขาทำเพราะเขารักเราการแสดงออกนั้นบางครั้งเนี่ยนะครับของคนที่ติเตือนเราเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างคำหนุนน้ำใจในพระคัมภีร์มัทธิวบทสิบหกข้อยี่สิบสามพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงติเตือนเปโตรว่าไอ้ซาตานจงไปให้พ้นพระเจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเราเพราะเจ้าคิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพระเจ้าฟังดูผิวเผินนี่พระเยซูโหดร้ายเลยกันนะครับกับคำตำหนินั้นแต่พระองค์ทรงตำหนิเพราะพระองค์ทรงรักเปโตรเพราะเปโตรจะต้องขึ้นมาเป็นผู้นำของคริสเตียนชาวยิวดังนั้นเองเนี่ยนะครับพระเยซูจึงต้องใช้บทรุนแรงกับเขาในเรื่องที่สำคัญและเปโตรก็ไม่ได้ปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นครับเปโตรก็ยอมรับสิ่งเหล่านั้นอย่างด้วยความเข้าใจอันที่สองครับคำตำหนินี้ดีกว่าฟังเพลงของคนเขลาเพลงคนเขลาหมายถึงอะไรครับเพลงของคนเขลามีสองแบบนะครับประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นเพลงที่ต้องการอยากจะประจบประแจงหลอกลวงพระคัมภีร์บอกว่าบาดแผลที่มิตรทำด้วยก็ด้วยเจตนาดีแต่จุกของศัตรูนั้นมากเกินความจริงบทเพลงที่เขาร้องออกมาให้เราในบางครั้งเป็นบทเพลงแบบไหนครับเป็นบทเพลงที่เกินความจริงนั่นเป็นเป็นแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้องอีกประเภทหนึ่งครับเป็นบทเพลงที่พูดมาด้วยความเยาะเย้ยถากถางนะครับบทเพลงแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมเยอะสดุดีบทหกสิบเก้าข้อสิบสองบอกว่าคนที่นั่งประตูเมืองก็พูดเรื่องข้าพระองค์คนขี้เมาแต่งเพลงเยาะเย้ยข้าพระองค์เห็นไหมฮะบางครั้งก็ทำเสแสร้งออกมา ทำร้ายจิตใจของเขาแต่ขอบคุณพระเจ้าครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามฟังคำติเตือนของคนมีปัญญาดีกว่าเสียเวลาไปฟังคำของคนเขลาไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือจะเป็นคำเยาะเย้ยก็อย่าไปเสียเวลาฟังเลยครับเพราะมันไร้สาระขอพระเจ้าเมตตาเราที่จะเรียนรู้จากการฟังคนมีปัญญาอยู่เสมอพระเจ้าอวยพรครับ